เนี่ย กรอบเห็นไหมฮะ ชีสกับนมเออ นะ ยังไม่เปิดเลย ยากูกันยา นี่ก็นักท่องเที่ยวเหมือนกันครับ มากินชาสิงคโปร์ซะหน่อย นี่มีอะไรบ้าง มีคอฟฟี่ โอ้ โอเค
อันนู้นมีพริกไทยไหม
อันนี้เป็นไข่ลวกเหรอครับพี่ดุยอันนี้ใส่ไปอะไรไปครับเกลือเหรอ
เกลือ
ผมมัสตาร์ด
อ๋อเหรอไฮโซอ่ะอ๋อนี่ซอสเหรออันนี้เป็นกาแฟเหรอ กาแฟดำเหรอครับ อันนี้กินอะไรฮะโอ้ใส่ซอสด้วยครับ โอ้นี่ทีมงานคนไทยมาเที่ยวสิงคโปร์ครับ สิงคโปร์เลยครับ อันนี้เป็นอะไรครับโอ้ยแดงหัวเราะใหญ่ครับอันนี้มาแบบครอบครัวนะครับรีวิวให้กันกรอบๆปะครับ ให้ยายกินให้ดูครับเป็นไงกรอบๆปะ
กรอบกรอบมาก
อ๋อกรอบๆเหรอขนมปังกรอบเหรอท่านลองกัดให้ดูหน่อยครับนี่เด็กฮิปฮอป แล้วพูดถึงรสชาติเป็นไงบ้างครับ
แล้วหวานมาก
มันมันเหมือนบ้านเมืองไทยหรอปะมันกรอบแล้วหวานเหรอ
อ่าครับ
มีนมด้วยปะ
มีครับ
อ๋อใส่นมด้วยเหรออ๋อเนยเหรอผมพอครับกาแฟดำฮะ
เนยเนยเนย
อย่างนี้นะครับ เยอะ ไข่ลวกครับ เข้มข้นครับเฮ้ยตัวนี้นะฮะมันจะมีชีสข้างในนะครับเนี่ย กรอบเห็นไหมฮะ ชีสกับนมเออ ใช้ได้นะครับก็โอเคนะ ลองดูอ่ะ ได้หล่น อืม อืม นะครับ อืม อืม อืมอืม